คาโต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 อาริคาโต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 อาริคาโตโตโตอาริคาโตโตโตเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เลย
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับช่องนิชาวันนี้เราก็จะมา เอาชีวิตรอดกับเกาะ
ขี้
รองเท้าน้ำแข็งนั่นเอง นี่เพื่อนก็จะมาด้วยใช่ไหม
ผมจะเอาแต่
แล้วก็
unbreaking
ค่อยตายได้ไงวะ อ๋อจำได้จมน้ำตายตรงนี้
เพื่อน เพื่อน เพื่อนจะผมจะเอาแต่
คุณผู้ชมไหมนะ
unbreaking
เพราะว่าคุณผู้ชมว่าทำไมต้องตายด้วยเพราะว่า เพราะว่าทำทำเพราะว่าจะหาวิธีทำพิมพ์เพื่อเพื่อคุณผู้ชมไงล่ะ
ออกมาแล้วเพื่อน easy หน่อย
เออเดี๋ยวแบบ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 
ไม่ผมตาย
ฮะ
ผมตาย ผมเกิดมาตายเลย
easy แล้วว่าเอาน้องเอาเอาน้อนรองเท้าน้ำแข็งมาด้วยนะ
น้อนรองเท้าน้ำแข็งโอมผมจะเอามาฟาดหน้าเพื่อนให้หน้าหักเลยไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่น
นี่คุณผู้ชมนี่ชอบไหมเนี่ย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 
แบบ
ว้าที่อาชีพใหม่อ่ะอาริคาโตโตโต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 
โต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  เป็นบ้าอะไรนะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวโดนหัวฟาดตายพื้นเตะ
คุณผู้ชมอยากให้อยากอยากให้ช่องนิชาทำคลิปอะไรบ้างไหม
เพื่อน
หรือว่าลืมคลิปอะไรอ่ะ
ชี เพื่อนเพื่อน
ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ รู้อยู่เอง
ผมรู้แล้วรองเท้าน้ำแข็งมันอยู่ไหนเมื่อกี้ยังเจออยู่เลยอะหายไปไหนแล้วอะ
อาริคาโตโตโตอาริคาโตโตโตลืมเพื่อนแล้ว
นี่ไงนี่ไง
คุณผู้ชมเราลืมเพื่อนแล้ว เราทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียว
แล้วผมก็ตายเป็นบ้าอยู่คนเดียว แบบเพื่อนไม่ต้องรัก
อาริคาโตโตโตอาริคาโตโตโตอาริคาโตโตโตรีบๆหน่อยนะครับ
เก้
คุณผู้ชมเราต้องไม่ทำแล้วไม่ไม่น้ำมนทีวีน้ำมนทีวีเอ้าเคียว
จึ๊บพิมพ์แล้วนะ
เอ๊ะคุณผู้ชมเอออ๋อบาโก
หืม
บาโกนี่คุณผู้ชมโคตรเท่เลยนะ
อะคลิปหายไปไหนอะนี่ไหนก็ขอกราบสวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมผมก็จะมา
หายไปไหนวะ
เล่นไม้ครับเอาชีวิตรอดกับรองเท้าน้ำแข็งอันนี้นะนั่นเอง
ขอหนึ่งชั่วโมงเลยนะ เพื่อนได้หนึ่งชั่วโมงเลย
แล้วตอนนี้
เพื่อนอาจจะหนึ่งชั่วโมง
ผมก็ปรับให้มันขุดอะไรไม่ได้ทั้งสองเลยเทพปะล่ะ
แล้วค่อยอ่ะ
แล้วเพื่อนก็อยู่ไหนไม่รู้อะ
คุณผู้ชมแมปของ ของค่อยบัก
เฮ้ยเดี๋ยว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  เพื่อนหายไปไหนผมไม่มีอะไรใส่เลย ผมกากมาก
เอาเพื่อนนะมัน
เพื่อนรอด้วยผมกากที่สุดเลยผมไม่มีอะไรใส่เลยเราเล่น โอเค
ไม่เอาดินเว้ย ก็ได้ยอมเราไปหาถ้าเราไปหาตัดไม้กันดีกว่าไม้มันก็จะมีแค่ต้นเดียวนะ
จึ๊บ ขี้เกียจตัด
เพื่อนฆ่าหมูไอตัวนี้ดิ
ไม่ค่ามันน่าเกลียด
เฮ็ดตัดไม้ นี่คุณผู้ชมเราเล่นในคอมนะไม่ได้เล่นในชีวิตจริง เออไม่ใช่ไม่ได้เล่นในมือถือนะ
เล่นในมือถือดิสังเกตง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่หยอกหยอกหยอก
น่าปรับด้วยปรับด้วย
เล่นในเล่นในมือถือนี่แหละแต่ว่าปรับให้มันเหมือนในคอมนะแล้วก็มันไม่อยาก
ก็คือพวกเราไม่ค่อยชินอะตอนกระโดดตีอะมัน มันกักกักอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชม
เพื่อน
อาริคาโตโตโตอาริคาโตโตโต
มันมีของอัปเดตใหม่มาอันเดิมไหม
เออไม่เออ
ของอัปเดตใหม่อันเดิม
ไม่ไม่ไม่มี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 
อันเดิมมันมันไม่มา
เออ เออเธอ
ขอให้มีเถอะ
ค่อยนี่ทำไมกลางเกินไปเนี่ย
โ
ค่อยนี่กลางพอสมควรเลยนะ Modding table
แล้วผมก็จะตอนกลางคืนพวกเราต้องรีบฆ่าแกะยังไม่
Smithing table
ดีงาม
เอ้ามันจะตอนกลางคืนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่พวกเราต้องรีบฆ่าแกะอย่างไม่ดีงามแล้วพวกเราก็รีบวิ่ง
โอเคคุณผู้ชมหมูหมูหมู
หนี จากความตาย
อย่าอย่า อืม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  โอ้เลเวลหายอ่ะ
โอ้ โอ้ผมขอตัดคลิปก่อนโอเค
เอ้า
โอเคเสร็จละ
เพื่อน spawn point อ่ะ
ฮะ
เพื่อนกด spawn point ออกมา
ก็อยากจะเปาพอไง สนุกดีอ่ะ
วัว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 ปากเหม็นวัวปากเหม็นคุณผู้ชมเราต้องฆ่า
มันปากเหม็นกว่าแกะนะ
หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันตายเกิดแล้วพวกเราต้องรีบรีบ เช็คคิวมันโอเค
โอเคเพื่อนขี้โกง เพื่อนขี้โกงอ่ะคุณผู้ชม
รีบทำให้มันร้อนแล้วก็แกล้งมันทำให้มันตายแล้วก็ปรับตรงกลางคืน เอ๊ะมันหายไปแล้วเฮ้ยทำไมตอนกลางคืนทำให้มันแดดร้อนมากเลยอ่ะ ขออีกสัก ครั้ง
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเราเจอถ้ำแล้วอันนี้มันถ้ำเรียกว่าถ้ำหรือเปล่า
ได้ไหมครับ โอ้ เรียกว่าหิวมากกว่า
เดี๋ยวแป๊บ ถ้ำถ้ำถ้ำ
โอ้ผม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 เจอบ่อนาวาแล้วรีบรีบวิ่งรีบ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 
นี่ไง spawn point Spawn point
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ผมจะแตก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 
เป็นไงไหม
เป็นดิ ผมจะแตก
มันมืดเกินไปอ่ะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวปรับแสงแต่คุณผู้ชมไม่ต้องเห็นแสง
ปรับแสงด้วย
<laughs> ชอบแกล้งคนดีๆ
โอ้ยเห็นละเห็นละ กด อุ้ยทองแดง
แจ๋ว เออทองแดงเหรอ
ทองแดง
คลิป
โอ้ยทองเขียวเฮ้ยแต่มันมีทางกั้นด้วย
เอาเอาเอาหมอน
ระเบิดไปสิเปิดทางเฮ้ย
อุ้ยเป็นไรไหมอ่ะ
เกือบแตก
รถเลื่อม นี่ไงฐาน
เข้าสู่ยุคหินโอเค
เอ้า
เข้าสู่ยุคหิน ทางหินมาแล้ว แล้วก็ทางตันนะเพื่อน
เออ
ทางตันแล้วเพื่อนคุณทานปุ๊บทางตันเลยนะเพื่อน no way เฮ้ย เรื่องอะไรเห็นหินปกติจะนึกว่าทองแดง
เออเออเออนี่ไง
ผมเอาแต่รองเท้า unbreaking อ่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอา unbreaking สักหน่อย โอ้นะครับตัวค้ามาทำไมอ่ะยืมตัวค้าเพื่อนก็ได้ ได้ที่หินมาละ
เผื่อเฉยๆอ่ะ คุณผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะ ที่ที่ ฮะขออภัยด้วยนะ <laughs> ขออภัยด้วยที่มีเสียงรบกวนหน่อยนะคุณผู้ชมดูนี่มีเสียงอื่นรบกวน คุณผู้ชมขุดฐานปุ๊บเจอเหล็กปั๊บ
ก็ท่านผู้ชมผมขอไม่ค่อยพูดนะผมว่าผมแสบคอมาก
ทำไมถึงแสบคออ่ะ
ขี้เกียจ พูด ช่างมันเถอะ
เพราะว่าคนมันขี้เกียจไง
เนี่ยมันโฆษณาตลอดเลยบายตัดคลิปบายจบคลิปแล้วบาย
ยังไม่ทันยังไม่ทันยุคยุคหินเลย เอ้าก็ยุคหินอยู่นี่อ่ะ หมายถึงค่อยอ่ะ โอเคคุณผู้ชมยังไม่ยุยังไม่อุปกรณ์หินก็ก็ pickaxe หินก็จะพังแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมพวกเรา ก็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 
กึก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 อะไร
ก็ทำ pickaxe หินกันพวก
ที่แตกเหรอ
ก็พวกเราก็ไปดูเพื่อนที่แตก
คุณผู้ชมเพื่อนที่แตก ไม่คุณผู้ชมเพื่อนที่แตก น้ำมนต์ทีวีชอบพี่แตกมากบางทีบางทีก็มาจุดจุดจุดหมอน
อื ม
จุดจุดจุดอะไรไม่รู้
ไม่ได้จุดจุดทั้งหน่อยเพื่อนเป็นบ้าเอง
ไม่เคยเห็นเพื่อนจุดจุดจุดกับกับ กับ กับน้อนอะไรไม่รู้แล้ว
หนอน หนอน
<laughs> น้อนหมอนข้างไงเพื่อนเพื่อนชอบจุดจุดจุด
หมอนข้างหมอนข้างเอ้ยไม่ใช่หมอนข้างมันคือหนอนจ้าเขียว หนอน <laughs> โอ้
เย่
มันเหมือนเหมืองเลยที่เพื่อนคู จะแตกแล้วอ่ะไม่มีอาหารด้วย
เออหิวมาก
เผาของดีกว่า เปลืองเปลืองไม้อ่ะเอาถ่านเผาก็ได้ เอามาสองอันพอ
เคไม่ปรับแสงหรอ
ให้ปรับแสงเดี๋ยว
ห้ามปรับแสง
ปรับแสงเดี๋ยวมันมันแสบตาเอาแค่นี้พอมะ น่าจะพอละเดี๋ยว
เพื่อนปรับตัวเหรอ
เหมือนเดิมเลย อันนี้ฐานของผมอยากเก็บ
ชิป ไม้ก็รู้สึกมันไม่พอนะ
ออกไปตัดก็ไม่ได้ตอนกลางคืน
ใช่ เดี๋ยวมันก็ยุคเช้าเอง
แต่ตอนนี้ผมเข้ายุคหินแล้ว
อะไรวะยุคเช้า เฮ้ยเตาเผา อืม อืมเผาอาหารก่อนดีกว่า
มายืนรอตรงนี้ก่อน
เผานี่ เพื่อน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 ได้เข้าไปข้างในไหม
มันมันเป็นทางตันเพื่อน
เหรอ มันไม่ใช่ถ้ำ
มันเป็นบ้านของเรา
ดินแดง เออเอามาทำบ้านได้เลยนะ
เก้
แล้วข้างบนนี่ เดี๋ยวเราทำรูขึ้นมาทางขึ้น
ทางขึ้นของพวกเรา
ชึบ บ้านเราก็ดูไม่ค่อยสวยนะ
สวยบ้านพวกเราสวยมาก
แต่ซอมบี้มันเข้าบ้านพวกเรา
เฮ้ยขอปรับมุมมองนี้ก่อนผมไม่ค่อยชินมันกระโดดตีไม่ได้เออไม่ใช่ตรงมุมมองตรงนี้สักหน่อย เออตรงนี้แหละ
โอ้ยไม่
ตรงตรง
อุ้ยเพื่อนจะเช้าแล้ว
แอบตีนดูดิ โอ้ โอ้โอ้ ผม ผมผมขยับอะไรไม่ได้เลย พี่นา ก็
เช้าแล้วเพื่อนโอ้ยไม่ใช่
ยังไม่เช้าเลย
ใช่
มันมีอีกทางเหรอ
บ้านดินดีกว่าไหม
ผมขอออกไปเสี่ยงตอนกลางคืนอาจจะไม่เป็นไรนะ
เพื่อนไปตัดไม้เลยเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้
แบกทอทั้งหมดบ้านไปเลยได้ไหม
เคลียร์เคลียร์บ้านก่อน
ไม่ไม่ไม่ผมขอลงก่อนขอลงก่อนขอลงก่อนอาหารหมด เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่ใช่เดินเอาทองแดงก่อน ได้กี่อันนะ
ฟังผิดที่อ่ะ
ได้สองอันโอเค ขอได้อเมทงอเมทิอเมทิอเม
โอเค ถ้ำนี้มันไม่มีนะ เพราะว่าถ้ำนี้มันตันแล้วอะ มันก็กลายเป็นบ้านเราอย่าเรียกว่าถ้ำเถิดเรียกว่าบ้านเลยก็ดี
ผมจะเอาทองแดงมาเผาตรงนี้
อุ้ยมีอุ้ยมีโกโกเวลด้วย
โชเวล
อะไรวะ
เหรอโชเวลมันที่ขุดดินละ
เออ พูดผิดเฉยๆกาเวล
ก้อนกรวดเหรอเพื่อน
หลวนเนี่ย
ก้อนกรวด
กวน
กวน ก้อนกรวดเฮ้ย
ตบปากเอาตีนเพื่อนเอาตีนตบปากเลย
เคลียร์ เพื่อนเคลียร์ตรงนี้ให้เป็นพื้นเรียบเรียบไหมมันไม่น่าเดินอ่ะ
เออได้เอาเพื่อนอย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง ขยับไปหน่อย เราต้องปูพื้น เพื่อนเอาท็อตออกดิ
เออ
แล้วก็เอามาปูข้างบนนี่
อ๋ออ๋อจะแตกกว่าเนี่ย เหลือหนึ่งหัวใจ
ไปเอาไปเอาอาหารใน
ไม่ใช่หนึ่ง ผมบอกแล้วไม่ใช่หนึ่งหัวใจครึ่งเดี๋ยวผมวงให้
ในเด้อ
โอ้นั่นผมจะวงอะไรให้คุณผู้ชมดูมันมาหน้าดู
เอาไปเพื่อน กินนี่ไหม
ขอหน่อย
สเต็กทอด
อ้าวทำไมมันกินไม่ได้อ๋อกินได้แล้ว
สเต็กทอดเกาหลี สเต็กทอดเกาหลีอยากกินหมดนะโอ้ย เพื่อนรออาหารในในนี่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เพื่อนเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
โอเคพวกเราชอบมากิน
เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวไปตัดไม้
ปะไปตัดไม้เมื่อกี้ผมยิงได้เลยออกมาเลย
ไม้เอาไหม
เพื่อนขอกินได้ไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมผมไม่รีเลือด้แล้ว
เย วินเนอร์กินนะ
ผมไม่รีเลือดแล้วแมงมุมมันตามล่าผมอยู่ไม่ผมจะตายไม่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนจะแตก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 
เพื่อนอยู่ไหนวะ มากลับเร็ว บ้านเราก็ยังไม่มีประตูเลยอะ
เออเอาเอาหินอุดก่อนก็ได้นะ
ไม่
ยืนเอเอ เอฟ เค เลยปะเอา ไม่ใช่อาหารโอเคเสร็จแล้ว
โอเค
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว เอาไปเอาไป
กินได้ไหม
คนละหนึ่งอ่ะ
เก้รีเจนเลือดได้แล้ว
มีขนแกะแค่สองอันเลย
มีขุดแกะแค่หนึ่งอันเลย
นี่จะเช้าแล้วอันนี้จะเช้าของจริงแล้ว
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
คุณผู้ชมเราออกไปตัดไม้เพื่อ หมูหมูหมู
หวัดดีบ๊อบบี้ บ๊อบบี้
เฮ้ยนี่ไงแกะมีแกะด้วยนู่นนู่นนู่น
บ๊อบบี้อย่าง บ๊อบบี้
เย่เพื่อนมีเพื่อนมีแกะสามตัวเลยเดี๋ยวต้องไปหาอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเพราะว่าที่ที่ทำที่นอนมันเสร็จแล้ว
บ๊อบบี้ผมจะแตก ขอตัดคลิปก่อน
คุณผู้ชมตัดที่ผล แค่คุณผู้ชมเราได้เวลามาฆ่าแกะแล้ว
เก็บเฮ้ยจะแกะตัวสีดำกับตัวสีขาวด้วย
วินู่นอีกคุณผู้ชมแกะ
เจอสักปัง
คุณผู้ชมเราก็จะมีแกะเยอะแล้วว้าวว้าว
อีกตัวเดียวแกะอีกตัวเดียว แกะอีกตัวเดียว
แกะอีกตัวเดียวเอ
อ่า มันกลายเป็น
อคุณผู้ชม เรามีแกะเรามีขนแกะจำนวนสามนะ
จำนวนมะจำนวนหนึ่งดิเฮ้ยจะแกะอีกตัว
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนที่ฝนจะตกแล้วก็ monster เกิดนะ
ผมไม่ตาฝาดหรอก มอนเตอร์มัน
เพื่อนไม่ต้องเอาแกะเลยก็ได้หรือว่าเอามาทำเป็นอาหารอะ
ไม่เอา จะฆ่าม้า
อาหารเนี่ย เราไม่ เราต้องการอาหารมาจำนวนมหาศาลเลยนะแล้วก็ไม้จำนวนมหาศาลแล้วก็เพชรจำนวนมหาศาล
แล้วผมก็
เอาขี้ออกตูด
ดีเจนเลือดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อาหารหมดค่ะ ช่วงนี้พวกเราฆ่าแกะ
เย้
ไปทำ โฆษณากันเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนอยากมีภารกิจทำไหม
ผมรอมันนานมันนานนานผมขอตัดคลิปก่อน
นั่นไงเพื่อน ไหนบ้านพวกเราอ่ะนี่ไง โอ๊ย จะกด จะกดย่อทำไมอ่ะ จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ เดี๋ยวทีหลังเราก็ต้องเอามาเอามาทำเป็นทางเดินนะ คุณผู้ชมอย่าตัดคลิปก่อนเคคุณผู้ชมเอาเพื่อนตัดคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้ตัดข้างหาก
อย่าเสียงดังดิข้างนอก โอเคเอาเนื้อแกะแล้วกัน
เอะ แล้วเหมืองพวกเราอยู่ไหนอะ
จะหมายไหมให้ เอาเพื่อนเป็นไรไหมอ่ะ
ตกเหมืองไหนไม่รู้อ่ะเหมืองโคตรเหมืองอุกกาบาตตกเลย
เอาเตียงนอนมาสองเตียงนอน
เอาผมอุตส่าห์ฟาร์มขนแกะมาตั้งเยอะนะ
อุตส่าห์อุตส่าห์มีขนแกะ นี่ก็จะเป็นห้องเตียงนอน
เพื่อนทำเองเลยนะห้องเตียงนอนผม หาอะไรกินก่อน หิวบ่อยโคตร
ขุดหินเพิ่ม อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาทำเราต้องมาทำบันไดบันไดทางขึ้นด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สวย
มันขึ้นไม่ได้
ใช่
มากกว่า เฮ้ยเกียวตันเกียวตันผมต้องการพอดีเลย เกียวตันเออเออ
เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดเดี๋ยวย้าย
เอ
ย้ายเตาเผาเพื่อนเหรอ
อ โอ้ดู เออ
ไม่มีฐานในตัวเลย
คีปองคีป้า มองมอง เออ ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอย่าอย่าพูดเสียงดังเลยนะหมายถึงคนข้างนอก หินไม่พออีก โอ้โอ้
เพื่อ
เอ้ยโทษที
วันนี้ มาตกแต่งบ้านแล้ว
เย้เพื่อนเอาบล็อกมาเยอะๆไหม
ก็คือ แล้วพวกเราก็
บ้านเรามี
เอาดอกไม้มา
โชเวลด้วยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรามีกาเวล
โอเค โอ้ยหิว หิวเตาเผาผม เตาเผาผม
โอเค
อ้าเพื่อนเตาเผาผมที่ผมเอามาตั้งไว้ตรงเนี้ย
เค เดี๋ยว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 เอาไม้ตั้งให้ เนี่ย
เอาเตาเผามา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผม
เดินมา เราต้อง ทำเป็นห้องแยกด้วย
เอาเตาเผาเพื่อนดิ
เออเอ้ย
เพื่อนผมมีถ่านด้วยนะเตาเผาผมอ่ะ
เอาไปเดี๋ยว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 รู้แล้ว
เอ
เอาหมูทอดใช่ไหม
ไม่เอา
อุตส่าห์เอาหมูทอด
เพื่อนปิ้งหมูทอดของเพื่อนเลย
โอเคคุณผู้ชม คุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะ
ที่ โอเค
เอาแกะมาเยอะๆเลยเอามาเผา
ไม่มีแกะ เอาเตียงมาอีกไหมเพื่อน
ไม่รู้ เพื่อนไปหาก่อนเลย เพื่อนถ้าเตาเผาไม่พอมาเผาตรงนี้เลย
เก ก็ เอาโต๊ะตีบวกของ เป็นไหมเพื่อนเป็นไรไหมเพื่อน
ดีนะ
แต่ผมมีฟินแล้วฟินผมหาย
ครับโจเวลมาด้วย ใช่แล้วก็มีฟิน
ฟินผมหาย
อุ้ยก็มีบอด
เพราะเรามีสามเตียงแล้ว
นี่ นี่ไอ้บ้าเอ้ย ปั๊บ โอเคคุณผู้ชม
มันมันต้องมีบันไดอ่ะ เดี๋ยวผมทำเอง บันไดเนี่ย
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตกแต่งบ้านกัน ช่วยกันทำเร็ว
บ้านของพวกเราเป็นหินกัน
ใช่
ขี้เกียจ
โอ้ไม่เอาไม่เอา silverfish นะเพื่อน
หมายถึงบ้านหิน
ไม่เอา silverfish นะเพื่อน
ก็พวกเราอยู่ในถ้ำมันก็ต้องเป็นบ้านหิน
ฮ่าย ตกตะลึงไปหมดเลย
<laughs> แล้ว
ข้างนอกอย่าอย่ารบกวนหน่อยดิรำคาญ
รำคาญหน้าตา อัตราการเกิดมอนสเตอร์
แหลกนี่ก็แหลกด้วย เดี๋ยวขุดตรงนี้แป๊บเดี๋ยวมันรำคาญหัวเรา
พวกเราก็ต้องเอาดินมากัน
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนหัวเราเลย แล้วก็
โอเคสวย
ส่วนส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นห้องเตาเผา
อันนี้ก็
แป๊บหนึ่ง
เป็นบันไดอย่างนี้อันนึง
ย้ายตรงนี้ แป๊บ
อันนึงพอบันไดเหลือสองอัน
เอา sweeping table แล้วก็ย้ายเตาเผากับโต๊ะคราฟดิ
เดี๋ยวผมย้ายเองของ เพื่อนย้ายโต๊ะกราฟกับเตาเผาเพื่อนไปก่อนเลย
นี่โต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เตาเผา เก
ขุดแร่ทองแดงออกก่อน เดี๋ยวมันไม่สวย
เผาเสร็จพอดีเลย
โอ้ pickaxe จะพัง
เพื่อนเอาบันไดหินทำไมฟีว่าฟิตเกิดนะ ก็เรื่องนี้
เอา
มันต้องขาดอีกหลายบันไดเลยอะแล้ว รีบๆออกไปตัดไม้อ๋อยังตอนเช้าอยู่ อีกไม่กี่นาทีอ่ะมันมีอีกมันมียี่สิบนาทีต่อการ การอยู่ในตอนจะ เอ้ยสิบนาทีต่อการอยู่ในตอนเช้าตอนนี้พวกเราต้องรีบตัดไม้กันดู
ใช่
ตอนกลางคืนมันยิ่งน่ากลัวกว่านี้
ใช่คุณผู้ชมเราต้องฟาร์มหินละ
ตัดไม้ไปทำบันไดมากกว่า
โอ้
เอ้ยทำบันไดที่ทางขึ้นอันนั้นอะ สวยดี ขวานอีกนิดเดียวจะพังละ
โอเค
ไม่นะผมต้องคราฟใหม่
นี่มัน นี่
ไม่ขวานในการต่อสู้กับเอ่มตัดไม้ของพวกเรากำลังจะพังลงไป
เย้ ไม่รู้
ของเพชรก่อนเดี๋ยวผมจะคราฟดาบเอง
ไม่รู้ว่าเย่ทำไมอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วพวกเราก็มี
นี่มันขวางทางว่ะ
netherite เนเธอร์ลง netherite
แล้วมึงเอามาจากไหนอะ
รองเท้าไง อัตราการขี้ ว่าไปหาเพื่อนแล้วก็ถอยหลังเดี๋ยวโดนเพื่อนตบแตก
ฮ่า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  ไม่เป็นไร เราจะไม่ตบแตกอีกต่อไปเพราะว่า
ตบแตก
สกินนี้ เราจะไม่ ทำร้ายกัน เราจะไม่ทำร้ายกัน
เราจะขี้แตกกัน
ใช่ ไม่ใช่ อันตราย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 
ไม่เพื่อนวางบันไดอย่างนี้มันไม่ได้
อันตรายอันตรายอันตราย
มันต้องเอาบันไดใกล้ๆกัน
อันตราย
อันนี้ก็
นี่ละ
ถ้ามันมีบันไดมาสวนแยกตรงนี้พวกเราต้องขุดอันนี้ออก จึ๊บ เก
นี่